สวัสดีครับพี่น้องชาวกำแพงเพชรครับผมสุกิจก้าวไกลเขตหนึ่งครับผมขอแนะนำตัวเองเพิ่มเติมนะครับผมเป็นลูกชาวไร่แม่เป็นแม่ค้านะครับแล้วก็จบที่กำแพงเพชรพิทยาคมหลังจากนั้นได้ไปเรียนต่อรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทสาขาการเมืองการปกครองปัจจุบันผมมีอาชีพเป็นวิทยากรนะครับรับสอนและบรรยายทั่วประเทศและก็เขียนหนังสือหกเล่มนะครับหกเล่มนี้เป็น best seller แล้วสามเล่มนะครับลองไปค้นหาได้ใน Google นะครับตอนเรียนปริญญาโทเนี่ยนะครับผมได้เรียนวิชาวิชาหนึ่งชื่อผู้นำทางการเมืองวิชานี้สรุปว่าประเทศจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับผู้นำครับแล้วก็ยกตัวอย่างประเทศทั่วโลกเลยซึ่งผมขอยกตัวอย่างสักสามประเทศเพื่อให้เห็นชัดๆนะประเทศแรกคือประเทศอิรักครับอิรักเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันได้อันดับต้นๆของโลกครับเศรษฐกิจดีครับแต่ผู้นำชื่อซัดดัมฮุสเซนบ้าสงครามครับไปบุกคูเวตทำให้พันธมิตรของคูเวตที่สำคัญคืออเมริกาแล้วก็ชาติยุโรปลุมถล่มอิรักโดยเฉพาะอเมริกานะครับบุกอิรักจนประเทศเละเทะหมดเลยแล้วก็ฆ่าซัดดัมตายไปประเทศที่สองครับเกาะเล็กๆครับในเอเชียเนี่ยนะครับไม่ว่าสำรวจเรื่องอะไรก็ติดอันดับต้นๆของโลกนะครับในทางที่ดีนะครับชื่อสิงคโปร์สิงคโปร์มีผู้นำชื่อลีกวนยูครับลีกวนยูนี่จบจากอังกฤษนะครับเขาเป็นคนเก่งแล้วก็ซื่อสัตย์ด้วยความที่มาเลเซียหวาดระแวงนะครับว่าชาวจีนจากสิงคโปร์จะไปครอบครองมาเลเซียก็เลยออกกฎหมายผลักดันให้สิงคโปร์ปกครองตัวเองลีกวนยูถึงกับร้องไห้เลยนะครับวันที่ต้องไปปกครองตัวเองเนี่ยแต่ด้วยความที่คิดเป็นนะครับแล้วก็เก่งภาษาอังกฤษเขาเดินสายไปทั่วโลกครับเพื่อไปชวนคนมาใช้เงินที่สิงคโปร์มาเที่ยวที่สิงคโปร์แล้วก็มาลงทุนที่สิงคโปร์ในที่สุดประเทศสิงคโปร์ก็เริ่มฐานะดีขึ้นพอมีเงินเยอะเขาก็ตั้งกองทุนนะครับชื่อกองทุนเทมาเซกกองทุนนี้ทำกำไรได้ก็ทำที่ปลูกที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนในที่สุดประเทศสิงคโปร์ก็เจริญแล้วก็เศรษฐกิจดีขึ้นสิงคโปร์ เน้นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษและนวัตกรรมนะครับไม่เหมือนกับประเทศไทยนะครับประเทศไทยเนี่ยเน้นโหราศาสตร์ไสยศาสตร์แล้วก็พิธีกรรมนะโดยโดยเฉพาะรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับพิธีกรรมเยอะมากและทำไมว่าผู้นำมันไปเกี่ยวข้องอะไรก็คือผู้นำเนี่ยเป็นคนกำหนดทิศทางของประเทศเรามาดูอีกประเทศหนึ่งนะครับประเทศสุดท้ายประเทศนี้จะชัดมากครับเกาหลีครับเกาหลีหลังแพ้สงครามถูกแบ่งออกเป็นสองเกาหลีครับเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือปกครองแบบเผด็จการคอมมิวนิสต์เกาหลีใต้ปกครองแบบประชาธิปไตยเกาหลีใต้เจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับกลายเป็น อันดับต้นๆของเอเชียจะเป็นรองก็สิงคโปร์ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับเกาหลีใต้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าของตัวเองนะครับยี่ห้อซัมซุงมีรถยนต์ของตัวเองยี่ห้อฮุนไดแดวูมีโทรศัพท์ของตัวเองซัมซุงนะครับ เกาหลีเหนือประชาชนฐานะยากจนครับผู้นำบ้าสงครามครับทดลองแต่อาวุธสงครามทดลองแต่ขีปนาวุธกลับมาประเทศไทยครับประเทศไทยเรามีผู้นำเป็นใครครับเรามีผู้นำเป็นทหารนะครับเพราะฉะนั้นทหารก็จะรู้แต่วิธีการที่จะรบรู้แต่กลยุทธ์ในการทำสงครามเหตุผลหนึ่งที่ผมต้องมารวมพรรคก้าวไกลเพราะผมอยากได้ผู้นำชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับซึ่งจบจากเมืองนอกเป็นนักเรียนเรียนอยู่เมืองนอกตั้งแต่เล็กนะครับแล้วก็เรียนเก่งประเทศเราจะดีได้เราต้องมีผู้นำเก่งและก็ดีนะครับเหตุผลอื่นๆที่ผมเลือกพรรคก้าวไกลก็คือเป็นพรรคการเมืองที่กล้าชนต้นตอปัญหานะครับกล้าพูดความจริงตรงไปตรงมาเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์เป็นพรรคที่กล้าทำในเรื่องที่พรรคส่วนใหญ่ไม่มีใครทำไม่คิดจะทำหรือไม่กล้าที่จะทำนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะมาถึงเนี่ยนะครับถ้าอยากเห็นประเทศเราเปลี่ยนไปให้กาก้าวไกลครับกาก้าวไกลประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมกาก้าวไกลประเทศไทยจะดีกว่าเดิม สิบสี่ พฤษภาเข้าคูหากาก้าวไกลขอบคุณครับ
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง